ได้รถไดโนเสาร์
ว้า วรู้ยังว่าทำไมพอถึงได้ตัวนี้ครับ
ก็มาช่วยป๊าป๊าอาบฉี
<laughs> คุ้มไหมครับ
่ คงคักครับ
<laughs> คุ้มครับน้องพอด
สวัสดีครับคุณผู้ช
สวัสดีครับคุณผู้ช มวันนี้เป็นวันศุกร์นะครับพอดทำไมไม่ไปโรงเรียนครับลูก
ม ก็คงไม่อบรมครับ
คุณครูไปอบรมไม่ได้หยุดทั่วประเทศนะครับน้องพอดหยุด3 วันรวดอีกแล้วใช่ไหมครับ
ใช่คร
วันันี้น้องพอดชวนป๊าป๊าไปที่โลตัสไปทำอะไรครับลูกได้อะไรมาเซอร์ไพรส์ทุกคนลูกไหนอะไรครับมาดูซิ
บ ได้รถไดโนเสา
ว้าวน่ารักจังเลย
ร์
รู้ยังว่าทำไมพอถึงได้ตัวนี้ครับ
ก็มาช่วยป๊าป๊าอาบฉี่
<laughs> น้องพอสัญญาว่าจะช่วยป้าอาชีพท่านแล้วที่ป้าไปใส่ลูกเมืองนะครับเป็นเปล่าหลายครับคุณผู้ชมแกะกล่องเองมุนอุยปุยผมค้าขับรถอยู่นะครับคุณผู้ชมครับเป็นไงครับลูกชอบมากไหมครับ
ชอบครับ
เดี๋ยวสิครับป๊าป๊าถามก่อนว่าคุ้มไหมครับ
คงคักครับ
<laughs> คุ้มคักครับโอเคสวัสดีครับทุกคนบ๊ายบาย
สวัสดีครับครับบ๊ายบา
สวัสดีครับ
ย
โอ้ยเป่าไปเล่นเนาะ